ครับสวัสดีครับพบกับช่องจำม่ำ Channel ครับกับ ช่องจำม่ำแฟนเพจ Channel นะครับผม นี่บแมนจำม่ำ ไอ้ จำม่ำไอ้ Channel แฟนเพจ ลืม ก็วันนี้ ผมจะพา มาชมสวนนะครับผม มาส้มสวนนะครับเอาภาษากลางกับอีสานใส่กันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เริ่มมีแมลงมามามากินใบเราแล้วนะครับ เป็นพวก ต้นลำไยที่เราปลูกไว้กินนะครับ แมลงมาแล้ว ต้นลำไยชมพู่ก็ไปแล้ว กินไปแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝรั่งครับเดี๋ยวเรา ไล่กันไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นแปลงผักครับที่เราหว่านไว้ มันขึ้นแล้วนะครับแต่ แฟนจำไม่ได้ครับหว่าน อันหลายอย่างเลยครับผม มันขึ้นเต็มเลยครับนี่ รู้เป็นอะไรมีกะเพรามี ทั้งคะน้ามีโอ้เยอะครับรวมๆกันไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูก่อนมันจะขึ้นมาเป็นอะไรครับ ใช่หมดครับนี่ นี่ก็มะม่วง นี่ก็ขึ้นอยู่แล้วครับ แต่ไม่ค่อยเยอะครับแปลงนั้น แปลงนั้นจะเยอะจริงๆครับ ก็มีเห็ดฟางด้วยนะครับของเรา เห็ดฟางเราก็ก็ออกดอกแล้วนะครับเห็ดฟาง ทำพอได้กินครับ ทีแรกก็ว่าจะไม่ออกครับนี่มีแล้วครับเห็ดฟางเรา ดอกหนึ่งสองสามแล้วครับนี่ เห็ดฟางครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีครับ ดูดูเห็ดฟางครับนี่ทำกินเล่นๆครับนี่แหละ นี่ครับ อยู่บ้านพื้นที่เล็กๆก็ทำได้ครับผมว่า ทำไว้กิน เดี๋ยวรอบหน้ามันจะรู้วิธีทำโอ้ยตัวนี้หัก นี่ไปขึ้นที่นู่นก็มีครับหนู แต่ไม่ใหญ่ครับ มันมีอยู่ในตะกร้าครับ กำลังขึ้นครับขึ้นไม่ค่อยเยอะหรอกครับ เราทดลองอยู่ครับเดี๋ยวผมพามาชมฝรั่งนะครับผม ฝั่งนี้ได้ประมาณสิบสิบสองวันแล้วครับ เริ่มเริ่มมีแมงแล้วแมลงมาแล้วครับ ติดติดแล้วครับติดแล้วเริ่มแตกยอดเลยนะครับ นี่ แมงกินใบ เดี๋ยวผมจะได้ ฉีดยาแล้วครับผม ก็แต่ว่าจะไม่ พยายามจะไม่ใช้ยานะครับจะไอ ฉีด ถ้ามันมันเยอะก็ฉีดฉีดไว้ครับผม มันก็จะช่วยได้นะครับ ถ้าไม่ฉีดเลยนี่คือ ใบนี่เรียบร้อยหมดนะครับ ติดติดติดแทบทุกต้นแล้วครับ เริ่มแตกยอดนะครับ ประมาณสักสองเดือนนี่ครับมันจะเห็นใน ยอดเริ่มลำต้นลำต้นอะไรแล้วเราใส่ ปุ๋ยใส่อะไรเข้าไปมันก็จะเริ่มอันนี้ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่แล้วครับผม แมงเริ่ม มากินใบแล้วครับ เขาก็ ที่จะเป็น สารเคมีบ้างครับ หรือจะเป็นพวกไอ ชีวภาพบ้างครับผม ผมจะเป็นน้ำหมัก ยาเส้นกับเหล้าขาว แล้วก็ไอ้ พริกแกงครับส้มสายชูอะไรอย่างงี้ครับ ทำนี่ครับ ปลูกไว้ครับนี่แหละครับเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากมาอยู่นาครับ ก็จะมีพื้นที่ ปลูกต้นไม้ ไปกินเรานะครับผม แต่ถ้าใครมีพื้นที่เยอะก็อยู่บ้านก็ไม่เป็นไรครับ ผมชอบมาอยู่นาครับมันเงียบ มันเงียบสงบดีครับ ชอบบรรยากาศเงียบ ตอนเย็น เงียบ นี่เทศกาลวันสงกรานต์วันที่สองแล้วครับ บรรยากาศเงียบ นี่บ้านคนแล้วครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไร มากครับผม ไม่ค่อยลงคลิปนะครับช่วงนี้ยุ่งนะครับ อันนี้ของนี้ก็เป็นมะละกอครับเดี๋ยวก็ได้กินครับไม่นานครับ เป็นมะละกอ ครับ อ่ะปิดคลิป ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับผม ผมก็ขอจบคลิปเป็นที่นี้นะครับผม ก็ สวัสดีครับ